ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม อ่ะพี่น้องครับวันนี้มาแล้วเด้องัวจากคอกของหอยวีครับพี่น้องกะเป็นงัวชุดใหม่มาฝากพี่ฝากน้องนี่ให้ได้เลือกชมหลายเลยเด้อครับพี่น้องเป็นงัวแม่ลูกงัวทองนะครับเนาะเล็บใหญ่ๆใส่ใหญ่ๆครับพี่น้องครับมีมาฝากอีกแล้วนะครับเนาะหลายเลยเด้อเดี๋ยวผมจะแพทให้เบิ่งก่อนนะครับพี่น้องครับอ่ะชุดนี้ก็น่าจะมีเป็นสิบเบอร์ให้เลือกครับพี่น้องครับพิกัดอยู่ที่บ้านหนองอีกุ้มตำบลโคกสมบูรณ์ อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพี่น้องครับเอาบ่เว้าหลายดอกพี่น้องเดี๋ยวบุญชูสิพาพี่น้องนี่ไปเบิ่งงัวเร็วๆกันเลยนะครับเนาะผู้ใดหางัวเลี้ยงเฟรมใหญ่ๆก็มาเลือกเอารถครับพี่น้องครับ ก่อนอื่นก็สิไปทักทายกับทางหอยวีกันครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็มีของใหญ่ๆงามมาฝากเก่าด้วยครับผม
ครับ
รับรองว่าเด็ดแน่นอนทุกตัวครับผม
ครับ
ราคาก็ถ้ามันแพงก็ต่อเอาครับผมห้องเพื่อให้ต่อครับผม
อ่าส่งฟรีทั่วอีสาน
ส่งฟรีสวัสดิอีสานครับผมเบอร์โทรติดต่อเบอร์โทรติดต่อได้ก็
ครับ
ศูนย์แปดสาม แปดสามศูนย์ แปดศูนย์สี่หก ศูนย์หกสี่ หกห้าเก้า สองสี่แปดหกครับผมเบอร์ที่สองกับ
ครับ
add ไลน์ได้น้ำนะครับผมเฟซบุ๊กกับวินัยมาแล้วครบครับผม
ครับ อ่ะเบอร์
เอาเลยครับมันฮ้อนแดด
เบอร์หนึ่งครับผม เบอร์หนึ่งตัวใหญ่ๆนี่เนาะ
เอาเบอร์ใหญ่ๆตัวใหญ่ๆเลยครับท้องแปดเดือนครับ
ท้องแปดเดือนแล้วพี่น้องตัวนี้ท้องไอ้พ่อใดครับ
ท้องกับ เค เอฟ สามหนึ่งครับผม
อ่า เค เอฟ สามหนึ่งแปดเดือนแล้วเด้อพี่น้องตัวนี้ส้นสูงเท่าไหร่ครับไอ้
จนสูงกับเอาเอาร้อยห้าสิบห้าบวกนี่แหละครับเอาร้อยหกสิบดอก
เอาร้อยห้าสิบ เอาร้อยห้าสิบห้าบวกด้วยครับพี่น้อง
เอาเอาร้อยห้าสิบห้าบวกกับพ่อครับ
เอาต่ำๆให้นะครับ
ครับ
อ่าลูกไหนครับ
ลูกที่สองในท้องครับผม
ลูกสองตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับคุณเท
ตัวนี้เปิดที่
อ่ะนี่นะครับเด้อ
ห้าหมื่นสามพันบาทครับผม
หาหมื่นสามอันนี้คือว่าใส่ใหญ่ใส่เบียดร้อยหกสิบผุนนะพี่น้องครับตัวนี้หาหมื่นสาม
ท้องแปดเดือนครับผม
ท้องแปดเดือน
มีคลิปตัวทองให้เรียบร้อยครับผม
อ่านี่นะครับส่งฟรีทั่วอีสานต่อรองได้นะครับพี่น้องอ่าเบื้องหน้าผู้ใดหาแม่โค้งสั่งง่ายๆไปเป็นแม่บล็อกนะครับเนาะ ตัวดำๆนี่แหละหัวมาใหม่ครับผู้ใดโทรไว้ก็ได้ก่อนพี่น้อง อ่า
ใหญ่แท้ครับเชื่องพร้อม
นี่หรือผู้ใดบ่ทันคลิปก่อนๆนะครับเนาะมาเอาคลิปนี้ครับพี่น้องครับ
คลิปนี้แห้งใหญ่กว่าคลิปที่แล้วครับ
หู หูหูถึงเชื่องใหญ่พร้อมนะครับ แดงเข้มเลยนะครับเด้อพี่น้องอ่าเลือกเอาหุ่นหัวมีบักหลายครับเบื้องที่เราโตไปตำหนิบ่มีอย่างเนาะครับเนาะ
ครับผม
อ่ะตำหนิบ่มีนะครับเด้อนี่ อ้าวสงสัยยังต้องถามเพิ่นอีกนะครับพี่น้อง
ครับสงสัยยังกับไทย ให้มันอีกได้ครับผม
นี่เล็บบ่มีปัญหานะครับเนาะเล็บนี่เบิ่งทาเก่าทายยังเอา ตำหนิไม่มีนะครับเนาะเบอร์แรก อ่ะผู้ใดมักง้อยใส่ใหญ่ๆแบบนี้ มาเอาครับพี่น้องครับอ่ะเบอร์แรกนะครับ เบอร์ที่สองครับบัดนี้
บทที่สองอันนี้เลยครับแม่หัวโลดเลย
เอาแม่หัวโล้นอ่าใหญ่ๆนี่แหละครับผมเดี๋ยวนะเห็นด้วยเอออ่ะ
เอาดูมา
นี่นะครับเด้ออ่ะโอเคครับแม่หัวโล้นท้องจักเดือนแล้วครับ
ห้าเดือนครับผม
ท้องห้าเดือนเด้อพี่น้องเด้อท้องก็พอได้ครับ อ่ะนี่เดี๋ยวให้เราเบิ่งไง
ตัวนี้ท้องครับไอ้ เคหกแปดครับผม
ตัวนี้ท้องเคหกแปดเป็นหัวโลนนะ
สี่ถึงห้าเดือนครับผม
สี่ถึงห้าเดือนเป็นเขาตุปุนิดนึง
ครับผม
สูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยสี่สิบเจ็ดบวกครับ
ร้อยสี่สิบเจ็ดบวกนะครับกับตัวใหญ่อ้างดีอยู่ตัวนี้ห้อยวิเปิดไว้ที่เท่าไหร่
สี่หมื่นห้าพันบาทครับผม
อ่ะตัวนี้สี่หมื่นห้าพี่น้องครับตัวใหญ่
ครับผมใหญ่อ้างลึกมากครับ
อันนี้อ้างลึกเป็นบามันนะครับเด้อตัวนี้อ่าหูบ่ยาวนะครับเนาะแต่ว่าบดดีแดงดีขึ้นกัน เล็บบ่มีปัญหาดอกครับผมนี่สี่หมื่นห้านะครับพี่น้องครับอ่ะ กะด้านขวาก็จะมีปานปานเงินปานทองนิดหน่อยนะครับเนาะนี่ นี่แหละแต่ว่าได้ตัวใหญ่แห้งนะครับเด้อสี่หมื่นห้าลูกสองมันบ่ครับ
ใหญ่อ้างลึกมากครับผมลูกท้องในท้องครับผม
ลูกที่สองในท้องนะครับ
ยางมันเบิ่งในลูก
เออ
ไป
นี่นะครับเด้อเดี๋ยวได้พี่น้องครับผมยางข้างนี้กัน
ยางมาลูกไป
อึ๊บนี่เบิ้งถ่ายเบิ้งถ่ายยางเอา นี่นะครับ
หนาลึกครับผม
เออ ยกคูไปเลยพี่น้องครับนี่หนาลึกนะครับเนาะ อ่ะนี่แหละ เบิ้งเอาสองเบอร์แล้วนะครับเนาะ อ่ะ นี่ เบอร์สอง เบอร์ที่สามใส่ใส่ครับ
นี่เลยครับแม่ทองเก่าแล้วครับ
เอา เอาเบอร์สามเบอร์นี่นะครับเด้อเดี๋ยวเพิ่นดึงออกไปทางบนครับพี่น้องอ่ะ เดี๋ยวนะมันค้างงวดตัวนี้เออดึง
ไปย่างไปลูกไป
เดินอีกเดินอีก อ่ะเบอร์ที่สามตัวนี้ก็อ้างไงคือกัน ท้องจักเดือนเหรอครับ
ตัวนี้ท้อง ห้าเดือนครับผม
ท้องห้าเดือนท้องกับพอไดครับ อ่ะนี่เด้อ
ตัวนี้ท้องครับอันดามันครับผม
ท้องอันดามันห้าเดือนส่วนสูงอยู่เท่าไหร่ครับ
ส่วนสูงอยู่ประมาณร้อย สี่สิบสามได้ครับผม
ร้อยสี่สิบสามได้นะครับเนาะตัวนี้เปิดที่เท่าไหร่ครับ
เปิดที่สามหมื่นเก้าพันบาทครับผม
ตัวนี้สามหมื่นเก้าตัวบักใหญ่คือกันหัวลูกใดครับ
วัวลูกสองในท้องครับผม
อ่ะหัวลูกที่สองในท้องอ่างใหญ่นะครับเนาะสามหมื่น สามหมื่นเก้า
สามเก้าครับผม
มีพี่น้องสามหมื่นเก้านะครับเนาะ
อ่างลึกครับผมท้องห้าเดือนครับ
ไอ้ ลึกท้องห้าเดือนแล้วเด้อครับเด้อ นี่เบื้องหน้าตานะครับเนาะเดี๋ยวมันช่วยสิภาพเบื้อง ด้านหน้าเบื้องขาอันนี้คือหัวใส่ใหญ่ๆครับผู้ใดหาอยู่นะครับเนาะ หลักสามเป็นงัวท้อง
เชื่องครับผมอ่างลึกมากครับ
นะต้องเชื่องนะครับ อ่างใหญ่แห้งนะครับเด้อตัวนี้พี่น้อง นี่มาเลือกเอาโลดผู้ใดหางัวใหญ่จากคอกของหอยวินะครับเนาะ อ่ะนี่นะครับเรื่องตำหนิหรือน้มติงนี่บ่มีปัญหาบ่เป็นตำหนินะครับพี่น้องครับ
ครับผมผมถือว่าเป็นตำหนินะครับ
เออ สำหรับผู้ใดที่อ่าบ่มัก
ที่ว่าเป็นตำหนิก็ค่อยถามกันได้ครับผม
อ่าถาม ครับ นี่ อ่ะมุมนี้อีกที่หนึ่งอ่ะสามเบอร์ใหญ่ๆนี่แหละครับผมนี่ วัวใหญ่ๆมาเยอะนะครับ
สามหมื่นเก้าครับผม
เบอร์ที่สี่ครับบัดนี้
เบอร์นี้เลยครับ
อันนี้ก็งัวทองเนาะ
ปีกระท่องครับผม
โอ้ตัวนี้สดดีพี่น้องบัดนี้ เออตัวนี้ยาวๆใส่ร้อยห้าสิบแล้วพี่น้องอ่ะตัวนี้ท้องพอได้ครับจักเดือนแล้ว
ตัวนี้ทองพอ บี ดี หนึ่งทับสองหนึ่งศูนย์อันดามันครับผม
อ่าตัวนี้
หกถึงเจ็ดเดือนครับท่อง
ดี บี หนึ่งทับสองศูนย์หนึ่งอันดามันหกถึงเจ็ดเดือนครับเออ
ครับผมตัวนี้รับประกันท้องหกถึงเจ็ดเดือนทุกตัวมีคลิปตัวทองนะครับ
อันนี้หกถึงเจ็ด มีคลิปตัวทองไห่นะครับเนาะ
ครับผมมีคลิปตัวทองทุกตัวครับ
เอออ่ะปล่อยเลยครับ อ่ะนี่ตัวใหญ่
เชือกสีแดงดีครับตัวนี้เงา
ๆลูกที่ไหนครับลูกไหนครับ
ลูกตัวที่สองในท้องครับผม
ลูกตัวสองเป็นง้อทีอ่าโค้งสร้างใหญ่ลำโตยาวนะครับเนาะตัวนี้
สีบ่มีผลเลยครับ
ครับตัวนี้เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นหนึ่งพันบาทครับผม
ตัวนี้สี่หมื่นหนึ่งนะครับสี่หมื่นมิลมิลอันนี้คือราคาต่อได้หรอครับส่งฟรี
ต่อรองได้ครับผมส่งฟรีทั่วอีสานครับ
ส่งฟรีทั่วอีสานนะครับด้วยพี่น้องเป็นเครื่องโบสนะครับเนาะ อ่ะนมกับวอติ้งนะครับผม อ่ะเดินอีกลูก
อย่างลงยางเพิ่นมึงลูก
นี่ เออนี่นี่นะครับเนาะโอเคอ่ะนี่เบิ้งถ่ายยางนะครับ
แดดบดีก็ได้ว่าก็แดงคือเก่าแหละครับงัวแดง
แดงคือเก่านะครับ เออ แดดมันเป็นออกช่วงฝ่าหลัวๆจังน้อยพี่น้องเอ้านี่เบิ้งถ่ายยาง เออ นี่ที่เบิ้งด้านข้างจะชัดบ่เนี่ย
อ่างลึกเงี้ยวครับครับตัวนี้
โอเค
ว่ามันรถไฟหมดละ
อ่ะ นี่นะครับพี่น้องสี่หมื่นมิลมิลครับผม
สี่หมื่นหนึ่งพันบาทครับผมต่อรองได้อีกครับผม
ตัวบักใหญ่ ตัวบักใหญ่เลยพี่น้องครับนี่
ถ้าบ่ไก่ก็เป็นสามสิบเก้านี่แหละครับมันบ่ไก่ส่ง
ขันว่าไก่บ้านรอดรอดซี่ได้พี่น้องเออรอดซี่ได้เออเอาแบบนี้แหละตอนละรถพี่น้องครับ
เออรอดซีนะครับบ่ไก่ส่ง
นี่แดดกันแล้ว
ถ้าบ่ถึงสามร้อยโลรอดซีให้เลยครับ
ครับนี่ทำมาถึงสามสองสองร้อยโลกับรอดซี่ยี่สิ
แม่นครับมารถ
นี่มารถตัวเบิ้งพี่น้อง
บ่ยาก
เออไม่ยากนะครับเนาะ เอาซี่เบอร์ละครับผมบ่มีตำหนิเบอร์ที่ห้าครับ
วันนี้หาตัวนี้เลยครับงัวทองเก้าครับ
ตัวจริง งอทองคือเก่า เออเดี๋ยวให้เพิ่นไล่ลุกขึ้นนะครับเนาะน่าจะตัวนอนอยู่นี่แหละนะครับ
ลูก
ลุกขึ้นลุกลุกขึ้นลุกขึ้น เออนะครับเดี๋ยวไว้ใส่จังหวะโอ้นี่หล่นธรรมชาติอ่ะโอเคครับบัดนี้ ตัวนี้ท้องจักเดือนครับ
ตัวนี้ท้อง สี่ถึงห้าเดือนได้ครับผม
สี่ถึงห้าเดือนเป็นงัวอ่าสีนวลๆนะครับพี่น้องครับ
รถธรรมชาติครับผม
สี่ สี่ถึงห้าเดือนนะครับเนาะ อ่าสูงเท่าไหร่ครับ
สูงมาร้อยสี่สิบได้ครับ
ร้อยสี่สิบท้องพ่อใดก็ครับตัวนี้
ตัวนี้ท้องแจ็คพอตร้อยล้านครับผม
แจ็คพอตร้อยล้านเป็นรุ่นธรรมชาติปกงามเลยนะผากแดงๆนะครับหนังหนาหลังตรงตัวนี้ห้อยวิบเปิดไว้ที่เท่าไหร่
สองหมื่นเก้าพันบาทครับ
ตัวนี้สองหมื่นเก้าอันนี้คือรับประกันทองเด้อพี่น้อง
รับประกันทองครับมีคลิปตัวทองครับ
รับประกันทองนะครับเนาะเออ
อย่างเพิ่มมึงเนี่ยลูก
นี่เอาเดินลูกเดิน เดี๋ยวได้พี่น้อง
รับประกันทองครับมีคลิปตัวทองให้ครับ
มีคลิปตรวจทองให้อ่ะเห็นถ่ายยางเป็น
สองหมื่นเก้าไว้ครับ
เครื่องอมสองหมื่นเก้านะครับเนาะ นี่เอาเดินวิ่งลูก
รถธรรมชาติครับ
รุ่นธรรมชาตินะครับเนาะเดี๋ยวให้เบิ้งเล็บ
อย่างนี้ลูก
เดี๋ยวบุญชุดสะดุดต่ออย่างเมื่อกี้
คนที่สุดตอบง่วงว่าเตี๋ยใครอยู่เด้ ง่วงเตี๋ยตื้ม
มันชุบเกือบมันหนางูพี่น้องเมื่อกี้
อันง่วงเตี๋ยตื้มมันยุ่งอยู่เด้
เออ เออนี่สองหมื่นเก้าครับผมเออ สองหมื่นเก้านะครับเนาะนี่บ่มีตำหนิอย่างนะครับเนาะ
ผมมีครับผมรับประกันตรงนี้ครับผม
ครับผมนี่รับประกันตำหนิครับมันกล้องสะดุดสะดุดดิพี่น้องมันชุดเตะต่อนะครับต่อมันไหลครับผม นี่กล้องกันสั้นๆเนาะนี่ ตำหนิไม่มีสองหมื่นเก้าหัวทองแรกนะครับพี่น้องนี่ยังนะ
ของแรกครับผมรับประกันท้อง
เออ
สี่ถึงห้าเดือนครับ
ครับ เบอร์ต่อไปครับผม
เอาแม่ลูกเลยครับ
ต่อไปสิเข้าสู่โหมดแม่ลูกเด้อพี่น้องเด้อนี่ อ่ะงอหางมึงเอานะครับพี่น้องครับ
นี่เอาแม่ลูกรุ่นแดงๆนี่เลย
ต่อไปเป็นแม่ลูก
เร็วเร็ว
อยู่ทางพี่พี่น้องว่าเพิ่นหลายเด้อครับเด้อมาเบิ่งเอาพี่น้องครับ
เหลือหลายครับรู้ว่าเหลือหลาย
แม่ลูกแม่มันตัวไหนครับ
นี่แหละครับแม่งามๆนี่ละ
โอ้ทางพี่ทางพี่พี่น้องผมนึกว่าตัวนี้ เบิ่งแบบธรรมชาติสดๆไปเด้อครับเด้อ เอาแม่ตัวบักไงแม่โล้นธรรมชาติพร้อมนะครับเนาะเอา
ดูเลย เร็ว
นี่เลยเพิ่นไล่ลูกขึ้นกันพี่น้อง เอออ่ะโอเค เอาอันนี้เป็นแม่ลูกตัวแม่เนาะ
โอ้ ครับผม
โอเคแล้วครับอ่าแม่บักย่างไงลูกตัวแม่นี่นะครับแม่เพิ่นนะครับเนาะลูกจักเดือนเหรอครับ
ลูกได้ยี่สิบสองยี่สิบสามมือนี่แหละครับ
ยี่สิบสอง ยี่สิบสามมื้อเป็นแม่โล้นลูกโล้นธรรมชาติคือกัน
ครับ ครับผม
นะครับเนาะ
แม่โลดลูกโลดธรรมชาติครับ
อ่าเป็นลูกตัวแม่ลูกพ่อได้ครับ อ่ะนี่นะครับเด้อ
ลูก พอ เจ เค หนึ่งหนึ่งศูนย์ครับผม
เจ เค หนึ่งศูนย์ นะครับพี่น้องเออโอเคอ่ะอย่าติงคิงมาเลย อ่ะ เจ เค หนึ่งศูนย์ แม่สูงเท่าไหร่ครับ
แม่สูงประมาณร้อยสี่สิบ หาได้ครับผม
ร้อยสี่สิบห้าบวกครับผมเพิ่มให้พี่น้องบวกๆนะครับ
ครับผมถึงร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับพ่อขาดครับ
เออคู่นี้เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
คู่นี้เปิดไปที่หกหมื่นสามพันบาทครับ
หกหมื่นสามพันนะครับพี่น้องเอาแม่ใหญ่ๆงามๆนี่แหละลูกโตแม่นะครับพี่น้องเด้อนี่อ่ะนี่เบิ่งเอาโครงสร้างลูกแผ่นหลังบักย่างแตกนะครับพี่น้องครับนี่แผ่นหลังกว้างๆเลยนะครับเนาะตัวนี้
เชื่องครับแม่ขนาดลูกน้อยยังเชื่องอยู่
เชื่องเชื่อง นี่แม่ หูหูนะครับเป็นอ่าเครื่องอมน้ำนมดีบักคักนะครับ
น้ำนมดีครับผม
เออสีบ่ปานบ่ดังแม่ใหญ่คักนะครับตัวนี้พี่น้อง
อ่างลึกมากครับตัวนี้ น้ำนมดีครับ
เป็นอ่า แม่แม่ออกลูกไม่แต่ว่าหูนะครับพี่น้องบ่ให้บ่ฝืดฟัดใส่นะครับพี่น้องครับเอ้านี่ผู้ใดหาแบบนี้อยู่กะมาเอาครับพี่น้องครับขอกของหอยวินะครับเนาะนี่เลือกเอานะครับ นี่ หน้าตาเอาเล็บบ่มีปัญหาหรอกครับผม อ่ะ นี่ เบิ่งตัวต่อไปครับ
ห้อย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 คมนี่เปิดบ่ถึงปานนั้นเด้
เอาไหม
<laughs> คมนี่ผิดนะครับเด้อคมนี่เป็นลูกของไอ้ เอส เอส ห้าหกแปดครับเปิดที่ห้าหมื่นสามพันครับ
อ่ะพี่น้องแก้ข่าวด้วยครับเด้อ
<laughs> แก้ข่าวถือก็เก้าหมื่นหนึ่ง
เออเอา
<laughs>
โคมนี่นี่ โคมนี่เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
เปิดที่ห้าหมื่นสามพันบาทครับผม
อ่ะเปิดไว้ห้าหมื่นสามนะครับพี่น้องครับ
ลูกมันมี เอส
ลูก
เอส ห้าหกแปดครับผม
อ่ะตัวนี้เป็นลูกของมัมมี่เด้อพี่น้องครับอ่ะนี่นะครับไม่ได้กัน
ครับผม ห้าหมื่นสามพันบาทครับ
ห้าหมื่นสามนะครับเนาะ ห้าหมื่นสามเอ้านี่แหละ
บ่บ่เป็นหกหมื่นสามครับลดให้หมื่นหนึ่ง
ครับผม เออนี่
<laughs> ค่าค่าเปิดผิด
เออ
เอาอีกคมแม่ลูกครับผมนี่คมนี่ยังที่แม่นครับหกหมื่นสามนี่
เออคมหกหมื่นสามนี่คมหนาๆใหญ่ๆนี่เนาะ
นี่ครับหกหมื่นสามครับนี่
โอ้โหนี่อ่ะคมนี่บอกราคาก่อนเลยเด้อพี่น้องครับ มาเบิ่งกันมาลูกพอใดนะครับเนาะนี่ โอ้เป็นแม่โทบดใหญ่ตัวพี่น้องครับ
ไงเป็นไงครับนี่
ลูกหนังหนาปานเลือดร้อย อ่ะนี่นะครับเลือดตัวเบิ้งแม่เพิ่นก่อนอันนี้แม่นี่สูงเท่าไหร่ครับ
เอาเอาเอาร้อยหกสิบห้านี่ละ
ร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์พี่น้อง
ครับเอาทำร้อยหกสิบห้าก็พอ
ร้อยหกสิบห้ากับพ่อเปอร์เซ็นต์พี่น้องตัวใหญ่
ไงครับ
เป็นโบดจัดเต็มนะครับเด้อ ท้องไปครับหรือทับไปแม่นี่
ยังครับลูกกระเทียมจะได้เพิ่งได้สี่เดือนห้าเดือนสี่เดือนก้อนนี่ครับ
ลูกได้สี่ห้าเดือนนะครับเดี๋ยวสิพายางไปเบิ้งลูกวันนี้พี่น้องอ่ะเบิ้งแม่ขางนี่ชัดไปแล้ว นะครับเนาะเดี๋ยวผมชูสิพาเบิ้งลูกวันนี้ นี่ครบนี่หกสิบสามนะครับเนาะ
หกสิบสามครับเปิดราคาไปให้เมืองเลยครับนี่
ลูก อันนี้นี่ลูกลูกนี่ปานเลือดร้อยเด้อครับพี่น้องเด้อ
สุดยอดลูกเพิ่น
เออ
แม่กันใหญ่ครับ
แม่ใหญ่ลูกใหญ่ผู้ใดหาแบบนี้เนาะครับเนาะอ่ะมาเอานะครับเนาะเออนี่เด้อ อ่ะนะครับ สิพาเบิ้งคมนี่หกสิบสามต่อเอาอีกนะครับเนาะ
ต่อรองได้ครับผม
ต่อรองได้ลูกนี่ใหญ่หนาลึกเด้อครับพี่น้องบานงวดเลือดร้อยครับมาเบิ้งตัวจริงเอานะครับเนาะเดี๋ยวให้เพิ่นอ้วยแม่ อ่ามันทางนี้อีกนะครับเดี๋ยวลูกไปทางพุ่นนะครับ เออนี่แต่เห็นลูกชัดเออเอาไปทางพี่ครับบัดนี้ เหมือนสู้สิเน้นเบิ้งลูกให้นะครับเนาะ
แม่ก็ใหญ่ลูกก็ใหญ่ครับครับนี่
ครับผม เออนี่แม่ใหญ่ลูกใหญ่นะครับ
ใหญ่ทั้งแม่ทั้งลูกก็คมนี่
เอาแม่เดินไปเลยครับแม่เดินแม่เดิน
เปิดสมราคาแน่นอนครับ
เออแม่ แม่วนสายไปเลยเดี๋ยวสิพาเบิ้งลูกบัดนี้พี่น้องโอเคจอดครับบัดนี้ อ่ะนี่เด้อหกหมื่นสามคู่นี่เด้อพี่น้องครับนี่ละ
คู่นี้นะครับหกหมื่นสามหันเปิดผิด
เออเบิ้งลูกเอานะครับเนาะ อ่ะนี่คู่นี่นะครับเนาะ นี่อยากได้มาเอานะครับเนาะเออ
บนลึกมากทั้งแม่ทั้งลูกครับ
นี่ เน้นลูกเลยนะครับพี่น้องครับตัวนี้
<laughs>
ผู้ใดหาเท่าบดนะครับเนาะจะเต็มหนาใหญ่ลึก เอาเด็ดครับตัวนี้ยังยุ่ย เอา นี่คู่ต่อไปครับ
นี่นะครับนี่นะครับเดี๋ยวมึงลูกกันลูกไปทางไหนเนาะ
เออเดี๋ยวนะครับเป็นหาลูกมาให้ก่อนพี่น้องอีกคู่ต่อไป
เห็นแล้วเห็นแล้วลูกก็อยู่ใกล้นี่ละเอาตัวนี้แล้วครับนี่
อ๋อพี่น้องครับคู่ต่อไปลูกมาแล้วอันนี้ลูกแดงแดงนะครับพี่น้องลูกจักเดือนลูกพอได้ครับ
ลูกประมาณสองเดือนครับลูกเกมบอลครับผม
เจมบอลสองเดือนเกิดจากแม่บดนี่แหละครับ
ทีเคศูนย์ศูนย์เจ็ดครับผม
อ่า นี่สองเดือนแม่น่าจะท้องว่างอยู่เนาะ
แม่ท้องว่างครับผม
แม่สูงเท่าไหร่ครับนี่
แม่สูงก็สี่ประมาณเบียดเบียดร้อยสี่สิบแล้วครับ
เบียดร้อยสี่สิบอ้างลึกดีเอาคู่นี้เท่าไหร่ครับ
สามหมื่นสองพันบาทครับผม
สามหมื่นสองไผ่โทรไว้ดิ
ต่อรองได้ครับผมส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับ
ไผ่โทร ไผ่โทรไว้เด็กก่อนต่อรองได้อีกแล้วก็ส่งฟรีทั่วอีสาน อ่าลูกที่ไหนครับ
ลูกแรกครับผม
หัวลูกแรกพร้อมได้พี่น้องครับนี่ลูกแดงบดบักคักเลยให้เบิ้งมุมนี่ก่อนเนาะเดี๋ยวผมสิย่างเบิ้งอ่าหลายๆมุมให้เบิ้งบัดนี้พี่น้องครับนี่เบิ้งเอาเบิ้งมุมสูง หูหูได้ครับพี่น้องครับแม่แม่ลูกคู่นี่หูหูถึงเชื่องบดจัดเต็มนะครับเนาะ อ่ะบดแบบจัดเต็มนะครับพี่น้อง ตำหนิบ่มีเล็บบ่มีปัญหานะครับ อยากได้แบบใดก็เลือกเอาพี่น้องครับ เราจะพาเบิ้งลูกนะครับนี่ ลูกแดงงามคักนะครับแม่ประมาณใส่ร้อยสี่สิบนะครับเนาะ นี่ด้านขวาของแม่เพิ่นนะครับ อ่ะมาเอาพี่น้องครับ โอ้โหพร้อม อ่ะเลือกเอาเออปล่อยเลยครับอันนี้
อ่ะมามึงตะลูกดูลูก
เออ
อ่าโชว์ตะลูกก็ได้นี่
นี่นะครับ นี่โอเคครับผมเออ
โชว์ตะลูกก็ได้
เออ
ลูกกำลังงามพูดอ่ะ
นี่นะครับ
มันมาดาบ่
เดี๋ยวจะพาเบิ้งลูกให้ชัดอีกที่หนึ่งบ่นี่นี่ ตัวนี้งามแห้งนะครับพี่น้องครับลูกนี่แดงนะครับเนาะ
เก่งคักแล้วครับพูดหลังแตก
นี่เบิ้งแผ่นหลังพร้อมหลังเปๆนะครับอันนี้ที่เบิ้งลูกชัดๆบ่นี่นี่ละสามหมื่นสองนี่
สามหมื่นสองครับผม
เฝ้าเอารถนะครับเนาะต่อได้อีกส่งฟรีทั่วอีสานพร้อมไหม อ่ะเดี๋ยวเบอร์ต่อไปครับ
ต่อไปครับตัวนี้เลยครับเป็นว่าสาวครับผม
งัวสาวหัวโล้นนะครับเนาะ
ครับผม
นี่ต่อไปเป็นอ่างัวสาว หัวโล้นนะครับ พี่น้องครับ นี่
เอาผมดู
ยืนดีๆลูกนี่
เสือกของขามาสาวเป็นเสือกอยู่
เออนี่ เอออ่ะ
ทกขาไหมลูก ทกขาไหมกลับไป
อ่ะถอยอีกถอยอีกลูก เอออ่ะ เดี๋ยว
โมเกียงเสือกเลย
นี่นะครับ
ไหวไหมลูก
โอ้ยไหมโอ้ยไหมลูก เดี๋ยวเด้อ
ไหวไหม
ถึงมาเคียงตัวนี้พี่น้อง
ไหวไหมยังหนาเดินหน้าเดินหน้าไปเดินหน้าไป
เออ
เดินหน้าไปเออ
เอออ่ะ
พอ
นี่นะครับพี่น้องครับ อ่ะ ตัวนี้งัวสาวอายุจักเดือนเหรอครับ
สิบห้าเดือนครับ
สิบห้าเดือนนะครับพี่น้อง
สิบห้าถึงสิบหกเดือนครับเป็นตื่นกล่องยังหน่อย
อ่ะปล่อยเลยครับเดี๋ยวปล่อยไปยังเลย
ไปเลยลงไปเลย
อ่ะ สิบห้าสิบหกเดือนลูกพ่อได้ครับ
ลูกเคเอฟสามหนึ่งครับผม
ลูกเคฟสามหนึ่งอ่ะปล่อยเลยครับเดี๋ยวผมยังน้ำเออ นี่
งามครับงาม
สูงสูงเท่าไหร่ครับนี่
สูงประมาณร้อยสี่สิบกว่าครับร้อยสี่สิบกว่าครับ
ประมาณร้อย ร้อยสี่สิบกว่านะครับเนาะร้อยสี่สิบบวกบวกนะครับพี่น้องผู้ใดอยากได้หนังหนาๆงัวสาวตัวนี้เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
ครับผม เปิดสามหมื่นสามพันบาทครับผม
ตัวนี้สามหมื่นสามเปิดให้ย่างเบาๆเลยล่ะพี่น้องครับ
ครับผมลูกเคเอฟสามหนึ่งครับผมมีใบมีหลอดครบครับ
เคฟสามหนึ่งนะครับเด้อเดี๋ยวจะพาเบื้องทางหน้าตรงๆนะครับเนาะนี่เคฟสามหนึ่งมีใบมีหลอด อ่ะเบื้องด้านขวาของเพิ่นนะครับเนาะ นี่ ใหญ่ๆเนี่ยพี่น้องครับ
ไงอ่างลึกมากครับผมเดี๋ยวก็ได้ผสมแล้วครับจักสองสามเดือนน่าจะได้ผสมเพราะว่าตอนนี้สิบสี่เดือนได้สิบห้าเดือนสิบห้าเดือน
ใหญ่อ่างๆนะครับเนาะ เออ นี่ สิบสี่สิบห้าเดือนเลยพี่น้องครับอ่าตำนี้บ่มีอย่างเนาะ
ครับผม ครับผม
เออ
เราประกันตำนี้ครับผม
ครับเราประกันตำนี้นะครับเนาะ
แต่ว่าเพิ่นก็อยากตื่นกล้องยังน้อยแต่ว่าเชื่อง
เออนี่นะครับเด้อ อ่ะ นี่นะครับเอาไปเลยครับ เออ เดี๋ยวเด้อ นี่นะครับเนาะผู้เด็กๆก็มาเอาครับผม อ่ะ
สามหมื่นสามพันบาทเลยครับ
สามหมื่นสามต่อรองได้นะครับ นี่งัวสาวมีตัวบักไงเลยเดี๋ยวจะพาเบิ้งตัวต่อไปครับผม
มาครับผมทีก็ยังเป็นงัวทองอีกเลยครับ
อ่ะต่อไปเป็นงัวทองนะครับเดี๋ยวผมเบิ้งตัวนี้กันท่านได้ชัดนะครับน่าจะให้เป็นไรลุกขึ้นนะครับนี่ตัวนี้แหละครับ
ครับผม
เลือกเอา อ่ะตัวต่อไปเป็นงัวทองตัวใหญ่ด้วยครับพี่น้อง ใส่
ตัวนี้ท้องเจ็ดเดือนครับผม
ตัวนี้ท้องเจ็ดเดือนสี
ท้องเจ็ดเดือนกว่าครับผม
สีในบักขามนี่แหละครับผมอ่ะ เพิ่งเพิ่งลุกไหมนะครับเจ็ดเดือนกลัวท้อง
แต่ว่าตัวนี้มันมีกรณีพิเศษอยู่ครับ
เออตัวนี้มีกรณีพิเศษวะสัน
<laughs> ตัวนี้มีกรณีพิเศษอยู่ราคาถือคว่ำ
เออเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมถามรายละเอียดก่อนตัวนี้นี่ท้องเจ็ดเดือนนี่ก็พอได้ครับ
ท้องครับสติงเล่ครับผม
ท้องสติงเล่เจ็ดเดือนหัวลูกไหนครับ
น่าจะเป็นลูกที่สองในท้องครับผม
ประมาณลูกที่
บ่สองกับสามนี่แหละครับในท้อง
ครับ ส่วนสูง
สูงประมาณเบียดเบียดร้อยเจ็ดสิบก็ร้อยหกสิบห้าบวกเลยครับ
<laughs> เอานั่นเลยพี่น้องครับตัวใหญ่อีหลีนะครับตัวนี้พี่น้อง
ตัวใหญ่ดีครับผม
อ่าตัวนี้กรณีพิเศษยังครับ
กรณีพิเศษคือว่าเพิ่นเพิ่นเป็นงัวหางดอกเลยครับเด้อ
อ่าตัวนี้เป็นงัวหางดอก
เพิ่นเป็นงัวหางดอกครับผม
ครับเป็นหางดอกด้วยครับพี่น้องอ่ะ
มันบ่แม่นผมไอ้เฮ็ดไอ้ย่อมได้ครับแต่ว่าเพิ่น ย่อมมาแต่เพิ่นแต่ว่าผมก็หูจักอยู่แต่ว่าผมก็ซื้อ
โอ้ แต่ว่าตัวนี้เป็นงัวถือหางดอกแล้วถือยอมมา
แม่นครับผม
เออแต่ว่าพอยวิดีเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ
ผมผมผมหูจักว่ามันดอกผมก็เลยซื้อมันถือ
เออสิเพราะว่ามันถือ
<laughs> พอมันถือครับผม
เพราะว่าหอยเบี้ยกับแท้ถือคือกัน
ผมก็จะขายถือไข่คือกันครับ
ตัวใหญ่ๆนะครับพี่น้อง
นี่แหละครับสั่งกิโลก็ได้นะครับโลละหกสิบบาทนี่ผมสั่งให้เลยครับ
เออโลหกสิบฝ่ายจะได้เอานะครับ
ตัวนี้อยากได้หันดีว่าขายราคาเนื้องัวท้องเจ็ดเดือนนี่ผมขายให้เลยนะครับ
อ่ะประกันทองเจ็ดเดือนหอยวีเปิดไว้ที
สามหมื่นห้าพันบาทครับผม
สามหมื่นหาอันนี้ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องครับ
ครับผมสูงประมาณเบียดเบียดร้อยเจ็ดสิบอยู่แล้วครับ
เออนี่นะครับเนาะราคาเนื้อเกินนั่นแหละพี่น้อง
หันว่าราคาเนื้อสั่งกิโลเอาครับผมโลหกสิบบาท
นี่นะครับ
เอาเลยครับตัวนี้
พี่น้องใครอยากจะตัวใหญ่แห้งนะครับ
<laughs> มันต้องได้ละสี่ร้อยกิโลนี่สี่ร้อยโลต้องได้ละ
มันตัวใหญ่บักคักนะครับตัวจริงๆนี่เอา
มาโลด
แม่หางดอกหางขาวตั้งแต่ลูกออกมากับว่าเป็นยังดอกสำหรับ
ครับผม ลูกลูกลูกมันบ่หางขาวนะครับลูกผูว่าหางขาวครับผมเขาไปเป็นพอพันธุ์อยู่
แม่น ลูกมันเป็นตัวผู้นะครับเนาะ
แม่ครับบ่หางขาวผมเลยซื้อครับ
สำหรับผู้ใดบ่ติบ่ถือนะครับพี่น้องครับก็เอาไปเลี้ยงได้ไม่เป็นปัญหาดอกมันหูพร้อมนะครับยืนเชื่องนิ่งดี นะครับ เดี๋ยวจะพาชมตัวต่อไปครับ
นี่เลยครับ
นี่
แม่ท้องหกเดือนราคาหมื่นกว่าบาทครับ
มาแล้วพี่น้องครับราคาหมื่นกว่าบาทงัวทองอ้างดีอยู่ดิล่ะครับ อ่ะทองหกเดือนหมื่นกว่าบาท
ที่ว่ามีแต่งัวแพงงัวถือก็มี <laughs> อ่า
เออมันทองพอได้ครับ
มันท้องพ้องบ่มีใบ บ่มีใบมีหลอดมาแต่ว่าเป็นท้องพ่อไอ้ลูกหลอดครับ
อ่าท้องหลอดนี่แหละครับแต่ว่าบ่มีใบบ่มีหลอดนะครับ
ครับท้องหลอดครับ บ่มีใบมีหลอดครับ
เออ อ่ะนี่นะครับเด้อท้องจักเดือนแล้วครับ
ท้องหกเดือนครับผมตรวจท้องเรียบร้อยครับผม
ท้องหก ท้องหกเดือนตรวจท้องให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
มีคลิปตรวจท้องนะครับ
เออลูกไหนครับ
น่าจะเป็นลูกที่สองในท้องครับผม เพราะว่าหางสั่นๆโอ้ยเขาสั่นๆนึงไหม
ลูกที่สอง เออนี่นะครับพี่น้องครับน่าจะประมาณลูกที่สองในท้อง หมื่นเท่าไหร่ก็หมื่นหก
หมื่นเก้าพันครับผม
เออหมื่นเก้านะครับพี่น้องครับหมื่นกว่าบาทนะครับเนาะหมื่นเก้านะครับพี่น้องใครอยากจะได้ตัวนี้ตัวอ่างๆง่ายๆนี่แหละครับเราจะพาเบื้องหน้าชัดๆพี่น้องแบบนี้ นี่นะครับเนาะ นี่หมื่นเก้าอยากได้ก็มาเอาครับผม ตำหนิบ่มีหรอกครับ
ต่อรองได้ครับผมส่งให้ฟรีคือเก่าแหละครับราคาได้ก็ได้
ต่อรองได้ ส่งให้ฟรีนะครับเนาะเออนะครับเดี๋ยวจะพาเบื้องอ่าทั้งไทยครับพี่น้องครับอันนี้นี่เป็นงัวกับบวชแบบจะ เกือบเต็มเลยพี่น้องครับเอางัวบวชนะครับเนาะ นี่แต่สีเบื้องข้างใส่ อ่ะนี่นะครับ นี่แหละ หมื่นเก้ามาเอา ถ่ายไกลๆให้เบื้องเลยนะครับเนาะ ตัวต่อไปครับ
หมดแล้วครับมาแล้ว
อ่ะมื้อนี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่น้องครับอยากได้มาเลือกเอานะครับผู้ใดมักใส่ใหญ่ใส่น้อยมีให้หมดพี่น้องครับ
ครับผม
อ่าก็ตามราคา
มีทุกราคาครับ
ครับ มีหลากหลายราคาแต่ว่าผู้ใดมักหนาๆบ่เบิ่งแม่เท่าตัวนั้นนะครับก็ลูกย่างเด็ดด้วยแหละครับหกสิบสามต่ออีกนะครับนี่ตัวนี้นี่สามสิบห้านึงนี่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 ให้เบิ่งทานี่ มันใหญ่อีหลีเด้อพี่น้อง
ร้อยเจ็ดสิบได้ครับ
นี่นะครับเนาะตัวใหญ่ครับเอาให้วิญญาณออกไปข้างหลังหน่อยให้มีเป็นถุงร้อยห้าสิบเก้านะครับนี่ นี่นะครับเทียบ
มิดเลยแหละครับเห็นเลย
เออบ่เห็นกันนี่แหละคนเป็นผู้น้อยไปเลย
คนนี่แหละคนผู้น้อยได้เปรียบคนผู้ใหญ่
ครับผม
มันได้บาทนี่แหละครับบาทได้เปรียบคนผู้ใหญ่คนน้อยนี่
เออ ได้เปรียบบัดนี้แหละเอา สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีให้แค่นี้เนาะ
ครับผม
ครับขอจบไปแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ